หากพูดถึงไม้น้ำนอกจากบัวแล้ว ก็ยังมีไม้น้ำอีกหลายชนิดเลยครับที่น่าสนใจจะนำมาปลูกในบ้านเรือน ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งจากการที่เราปลูกเขาลงในพื้นที่กระถางหรืออ่างน้ำซึ่งขังน้ำไว้ก็ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องดูแลในการให้น้ำให้ท่าเขาอยู่บ่อยๆและนอกจากนี้แล้วไม้น้ำบางชนิดก็มีความสวยงามจากทั้งใบแล้วก็ดอกหรือแม้กระทั่งรูปทรงต้นของเขาด้วยและไม้น้ำอีกต้นหนึ่งที่มือเย็นอยากจะชวนทุกท่านนำมาปลูกไว้ประดับตกแต่งในบ้านเรือนก็คือคล้าน้ำเป็นต้นไม้น้ำหรือไม้ชายน้ำอีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยทั้งรูปทรงกอก็สวยงามและก็รวมไปถึงให้ดอกที่มีสีสันสวยงามด้วยอย่างไรก็ตามคุณลักษณะอย่างหนึ่งของไม้น้ำก็คือว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตแตกกอออกไปเรื่อยๆด้วยเหตุนี้จะต้องเข้าใจเขาพอสมควรไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งๆลืมๆไปจนไม่ดูแลรักษาไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจนำมาปลูกไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าคล้าน้ำก่อนที่จะนำมาปลูกนะครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าคล้าน้ำเราก็เริ่มต้นไปทำความรู้จักถึงถิ่นกำเนิดของเขาก่อนเลยโดยถิ่นกำเนิดของเขาก็มาจากสหรัฐอเมริกาครับโดยมาจากถิ่นอบอุ่นของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีอุณหภูมิสูงสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐอลาบามา อาร์คันซอ จอร์เจีย อิลลินอยส์ มิสซิสซิปปีไล่ไปถึงแคโรไลนาแล้วก็เท็กซัสเลยครับสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าคล้าน้ำก็คือ Thalia dealbata โดยชื่อสกุล Thalia นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์แล้วก็เป็นแพทย์ด้วยนะครับชาวเยอรมันที่มีคุณูปการกับวงการพฤกษศาสตร์และนอกจากนี้แล้วชื่อชนิด dealbata ก็มาจากคำในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าสีขาวหรือมีสีขาวขึ้นปกคลุมในที่นี้ก็มาจากสันฐานของใบของเจ้าคล้าน้ำครับด้านหลังใบเราจะเห็นฝ้าขาวๆหรือผงสีขาวปกคลุมเต็มหลังใบเต็มไปหมดเลยนี่เป็นคุณลักษณะอย่างหนึ่งที่นักพฤกษศาสตร์ตั้งชื่อของเขานั้นตามลักษณะเด่นทำให้เราสามารถจะจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นนี้ออกจากต้นอื่นๆได้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับการจะนำมาปลูกในบ้านเรือนนั้นเราต้องพิจารณาจากตัวสันฐานของตัวทรงพุ่มและก็ความสูงเขาด้วยนะครับโดยธรรมชาติของเจ้าคล้าน้ำซึ่งเป็นไม้ชายน้ำหรือเป็นไม้น้ำนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตแตกกอแตกหน่อออกไปด้านข้างแล้วยังไม่พอเขาสามารถจะส่งพุ่มใบสูงขึ้นไปและนอกจากนั้นตัวการออกช่อดอกนั้นก็จะยืดยาวออกไปเป็นเมตรเลยด้วยเหตุนี้เราอาจจะเห็นทรงพุ่มของเจ้าคล้าน้ำนั้นมีความสูงไปถึง สามถึงสาม เมตรกว่าๆเลยถือว่าเป็นต้นไม้น้ำที่มีความสูงพอสมควรเลยครับโดยสันฐานที่เราเห็นนั้นจะไม่ใช่ลำต้นที่แท้จริงของเขานะครับลำต้นที่แท้จริงจะเป็นลำต้นอยู่ใต้ดิน เป็นเง่าที่อยู่ใต้ดินนั่นเองแล้วก็จะส่งตัวก้านใบซึ่งมีลักษณะเป็นกาบห่อกันแน่นเลยนะโดยกาบใบเหล่านี้ก็จะมีสีแดงเข้มๆเลยพอเรานำมาปลูกประดับตกแต่งในกระถางนั้นนอกจากจะโชว์ใบที่สวยงามแล้วสีของใบที่โดดเด่นนี้ทำให้เกิดความสวยงามของไม้น้ำที่ปลูกประดับในกระถางได้ดีมากๆและใบที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะมีลักษณะขนาดใหญ่โตมากๆเลยใบที่เราเห็นนั้นก็จะมีก้านใบที่ยาวมากๆเลย แล้วก็จะมีแผ่นใบที่มีลักษณะคล้ายรูปไข่กว้างหรือรูปรี โดยมีปลายแหลมตัวใบนั้นก็จะค่อยๆผายมนเข้าสู่ตัวก้านใบเราจะเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนเลยนะครับแต่สีของใบนั้นจะออกเป็นเขียวนวลๆโดยที่ด้านหลังใบนั้นก็จะมีเขียวนวลมากๆเลยและนอกจากนี้ตัวช่อดอกของเขาก็สวยงามแล้วก็เท่ไม่น้อยเลยครับเขาจะออกดอกซึ่งสามารถจะชูขึ้นมาเหนือกอของเขาประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรได้เลย แล้วก็ช่อดอกแบบนี้เป็นช่อดอกแบบแยกแขนงแล้วก็มีดอกย่อยที่มีขนาดเล็กจะมีกลีบดอกขนาดเล็กสามกลีบถึงแม้ว่าดอกเหล่านี้ไม่ติดผลง่ายๆแต่ไม่ต้องกังวลครับการขยายพันธุ์ที่เหมาะสมแล้วก็ใช้กันได้ ทำให้เราสามารถทวีจำนวนเจ้าคล้าน้ำได้ดีมากๆก็คือการใช้มีดคมๆแบ่งแยกหน่อแบ่งแยกกอเขาลงไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่ามือใหม่จะทำไม่ได้เพราะว่าเจ้าคล้าน้ำเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ให้กำลังใจมือใหม่ในการที่จะขยายพันธุ์เลยครับหากใครครอบครองอยู่ลองหยิบมีดคมๆขึ้นมาแล้วก็ถอดเจ้าคล้าน้ำออกจากกระถางหลังจากนั้นก็ผ่าแบ่งเข้าไปเลยแล้วก็นำลงไปปลูกในดินทั้งนี้มือจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากจะปลูกในกระถางแนะนำเลยว่าควรจะปลูกลงในดินเหนียวเป็นดีที่สุดเลยแล้วภาชนะที่ใส่นั้นก็ควรจะเป็นอ่างน้ำทรงสูงเพราะว่าเจ้ากอของคล้าน้ำนั้นก็มีขนาดใหญ่โตมากๆเลยพยายามให้ได้กระถางก้นลึกหรืออ่างก้นลึกไว้เป็นดีที่สุดหรือถ้าจะแบนหรือเตี้ยหน่อยก็แนะนำว่าต้องมีขนาดความกว้างของเจ้าอ่างน้ำนั้นพอสมควรเลยดินเหนียวเป็นดีที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าหากท่านจะปลูกลงไปในดินโดยตรงโดยปลูกลงไปบริเวณริมตลิ่งแบบนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันแต่แนะนำว่าถ้าหากท่านไม่มีเวลาดูแลรักษาเขามากนักไม่แนะนำให้ปลูกลงไปในดินโดยตรงถึงแม้ว่าจะปลูกลงไปในตลิ่งก็ตามแนะนำให้ปลูกลงในอ่างก่อนแล้วก็เอาอ่างนั่นแหละไปกดลงบริเวณริมตลิ่งแบบนี้จะทำให้เราสามารถควบคุมลำต้นใต้ดินที่มีการแทงออกไปด้านข้างอยู่อย่างสม่ำเสมอสามารถจะจำกัดขนาดกอของเขาให้อยู่ภายใต้กระถางนั้นได้นั่นเองและน้ำนั้นเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่จะสนับสนุนให้เจ้าคล้าน้ำเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากว่าวิสัยเขาเป็นไม้ชายน้ำเราพยายามจะรักษาน้ำให้ได้อย่างน้อยสัก สิบ ห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไปในการที่จะปลูกท่วมเจ้าโคนต้นของเขาแบบนี้ก็จะทำให้เกิดการเจริญเติบโตได้ดีเลยครับด้วยเหตุนี้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งเหมือนกับที่มือเย็นได้พูดถึงต้นไม้ต้นอื่นๆเราอาศัยจากการสังเกตดูนะครับว่าถ้าหากระดับน้ำในอ่างนั้นหรือพื้นที่ริมตลิ่งนั้นแห้งลงไปมากแล้วเราค่อยเติมน้ำลงไปในบ่อน้ำหรือในอ่างน้ำนั่นเองก็จะทำให้คล้าน้ำนั้นเจริญเติบโตได้ดีเลยสำหรับท่านที่ปลูกคล้าน้ำลงในดินเหนียวก็จะพบว่าเจ้าคล้าน้ำของเรานั้นก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆแต่ทั้งนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่สำคัญนะครับว่าถ้าหากท่านปลูกเขาในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้ต้นของเขาจะเจริญเติบโตดีมากๆเลยแต่ถ้าจะย่อหย่อนลงมาก็ประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวัน อย่างไรก็ตามบางท่านปลูกเป็นสวนป่าซึ่งมีพื้นที่ต้นไม้ใบบังในบริเวณนั้นก็สามารถจะเจริญเติบโตได้นะแต่ต้องมีแสงแดดที่ส่องลอดลงมาอย่างมีคุณภาพเป็นบางช่วงระยะเวลาก็จะทำให้เขาสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีแต่ถ้าต้นคล้าน้ำท่านปลูกในพื้นที่ร่มเกินไปแล้วก็จะเห็นใบอ่อนย้วยปลกลงแล้วก็โรคและแมลงเข้าโจมตีได้ง่ายแล้วก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่เหมาะแล้วนะครับถ้าท่านปลูกในดินเหนียวมีการขังน้ำอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวมไปถึงปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันคล้าน้ำเราจะเจริญเติบโตได้ดีมากแต่ถ้าท่านอยากให้เขาต้นอ้วนใหญ่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถจะให้ปุ๋ยได้แนะนำให้ใช้เป็นปุ๋ยบัวนะครับซึ่งจะมีลักษณะเป็นเม็ด ที่เราสามารถจะกดลงไปที่บริเวณขอบกระถางแบบนี้ก็จะทำให้เจ้าคล้าน้ำได้ปุ๋ยหรือได้ธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขานั่นเองและปุ๋ยในลักษณะนี้ก็จะมีระยะเวลาในการทยอยละลายออกมาเป็นประโยชน์กับเจ้าคล้าน้ำของเรานั่นเองครับสำหรับเรื่องการดูแลรักษาที่สำคัญเลยก็คือการตัดแต่งกิ่งครับ เจ้าคล้าน้ำเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตเร็วมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการให้ดอกทุกต้นที่แตกกอมานั้นพอถึงระยะหนึ่งก็จะให้ดอกที่ชูตั้งขึ้นไปสวยงามมากๆเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับจากการที่เขาให้ดอกไปแล้วแล้วก็ดอกโรยแล้วไม่ต้องรอเขาติดเมล็ดแต่ประการใดใช้มีดคมๆตามเข้าไปตัดถึงโคนต้นเลยแบบนี้ก็จะทำให้ได้ทรงพุ่มที่โปร่งโล่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ไม่ต้องสูญเสียอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของต้นแก่ที่พร้อมจะล้มหายตายไปแล้วนั่นเอง ใช้วิธีการดูแลแบบนี้เป็นประจำนะครับเราจะได้คล้าน้ำที่อยู่กับเราไปนานเลยยกเว้นเสียแต่ว่าคล้าน้ำนั้นเจริญเติบโตดีจนแน่นกระถางแล้วก็แนะนำว่าให้ถอดออกมาแล้วก็แบ่งสักสี่ส่วนนำไปปลูกได้อีกสี่กระถางนี่คือข้อดีของไม้น้ำอย่างคล้าน้ำที่ทั้งใบสวยดอกสวยเจริญเติบโตดีเอาอกเอาใจมือใหม่ในการปลูกต้นไม้แน่นอนหากท่านมีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแล้วก็ไม่อยากดูแลรักษาในการให้น้ำต้นไม้ทุกๆวันคล้าน้ำก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆหามาปลูกกันนะครับและอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้ แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลง และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้น เพราะว่าจะเกิดปัญหาในการทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรา แล้วก็ทำให้เป็นอันตรายต่อตัวเรา ลูกของเราสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็ทำลายระบบนิเวศของเราด้วยนั่นเองนะครับ มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราต้องให้เป็นกังวล หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้ หากท่านใช้ ไลน์ ก็สามารถจะแอด ไลน์ คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรง ที่สำคัญก็คือส่งเร็วด้วยนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าหากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มือเย็นเชิญชวนกด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ มือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆ ในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ แล้วก็อยากให้ท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะรับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครเลยครับ และรวมไปถึงอยากจะแบ่งปันคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ แอปพลายเคมประเทศไทยและก็คล้าน้ำลาไปแล้วนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ สำหรับท่านที่ปลูกคล้าน้ำอยู่ แล้วก็เห็นอาการใบเหลืองจากบริเวณปลายใบกลางใบ แล้วก็รวมไปถึงมีการทิ้งใบไปในที่สุด ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่ประการใดนั่นเป็นอาการทิ้งใบแก่ที่คล้าน้ำจะทำอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ก็อย่าลืมตามเข้าไปตัดแต่งกิ่ง อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีการเข้าทำลายของเชื้อราและแบคทีเรียบ้าง แต่ด้วยธรรมชาติของเจ้าคล้าน้ำถึงแม้จะไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบ้านเราก็อึดอดทนแข็งแรงเลย แต่เมื่อเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ไตรซานแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่นไว้อยู่เป็นประจำนะครับ ดูแลต้นไม้ต้นอื่นๆด้วย จะช่วยป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายต้นไม้ของเราได้ดีมากๆเลยครับ